เจริญพรสาธุชนทุกท่านนะพระมหาสมปองตาละปุตโตสี่กรกฎาคมนี้ วัดธรรมประทีป Mechelen Belgium นะได้พบกับอาตมาอย่างแน่นอนเอายกตัวอย่างซะหน่อยโยมสองคนคุยกันให้เพื่อนได้ข่าวฝรั่งตกบ่อจระเข้ไหมโอ้ยไม่ได้ข่าวไม่ได้ดูเลยอ่ะแล้วมีใครลงไปช่วยไหมไม่มีอ่ะโอ้น่าสงสารแล้วตายหรือเปล่าอ๋อไม่ตาย จระเข้ไม่กินผลไม้ อันนั้น สุขอยู่ที่ตัวเราคิดชีวิตอยู่ที่ตัวเราปั้นความฝันอยู่ที่ตัวเราสร้างทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเองพระมหาสมปองตาละปุตโตเจอกันแน่ๆวัดธรรมประทีป Mechelen Belgium วันที่สี่กรกฎาคมย้ำอีกครั้งสี่กรกฎาคมนะโยมทุกคนทุกท่านนะไปมีความสุขร่วมกันเอายกตัวอย่างสักนิดหนึ่งว่าเราจะมีความสุขกับอะไรบ้างเราจะรู้ว่าเราเลวตอนไหนโยมเลวเลยนะจ๊ะตอนนอนโรงพยาบาลเพราะทุกคนที่มาเยี่ยมเราจะถามเราว่าดีขึ้นได้ยังดีขึ้นบ้างหรือยัง <laughs> โอ้เขาถามอาการไม่ได้ถามคุณธรรมที่จะทำเดี๋ยวไปสนุกสนานมีความสุขพร้อมกับรับธรรมะไปใช้ในชีวิตครอบครัวชีวิตประจำวันของโยมนะพบกันสี่กรกฎาคมวัดธรรมประทีป Mechelen Belgium พบกันแน่นอนคุณโยมเจริญพร